สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายความชื่อดังโพสต์ข้อความผ่าน Facebook เปิดเผยว่าจากกรณีที่พลทหารวรปรัชญ์ พัฒมาสกุลหรือน้องเนอายุ สิบแปด ปี สมัครใจเข้ารับการเป็นทหารเกณฑ์ถูกครูฝึกซ่อมวินัยจนเสียชีวิตหลังเกณฑ์ทหารไม่ถึง สาม เดือนแพทย์ระบุว่าสมองบวมซี่โครงหักสองข้างปอดฉีกปอดรั่วไหปลาร้าหักกระดูกสันหลังหัก ต่อมาพนักงานอัยการได้ยื่นฟ้องครูฝึกและผู้ช่วยครูฝึกรวมทั้งหมด สิบสาม คนเป็นจำเลยในความผิดฐานร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายและพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและป้องกันการกระทำให้บุคคลสูญหาย พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาตรา ห้า วันนี้ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค สอง ได้อ่านคำพิพากษาสรุปเนื้อความว่าจำเลยที่ หนึ่ง และ สอง เป็นครูฝึกทหารใหม่ของค่ายนวมินทร์โดยมีจำเลยที่ สามถึงสิบสาม เป็นทหารเกณฑ์และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยครูฝึกทหารเกณฑ์ ร่วมกันทำร้ายผู้ตายหลายครั้งหลายเวลาต่างกรรมต่างวาระอย่างทารุณโหดร้ายจนผู้ตายได้รับบาดเจ็บและถึงแก่ความตายในเวลาต่อมา พยานหลักฐานของโจทก์มีน้ำหนักน่าเชื่อถือเนื่องจากพยานส่วนใหญ่เป็นทหารใหม่และเป็นทหารเกณฑ์ในค่ายนวมินทร์ที่จำเลยทั้ง สิบสาม สังกัดอยู่ และเห็นเหตุการณ์ซึ่งถือว่าเป็นประจักษ์พยานโดยตลอดหากไม่เป็นความจริงพยานซึ่งเป็นทหารเกณฑ์และเป็นทหารใหม่ก็คงไม่กล้าใส่ความหรือใส่ร้ายป้ายสีทั้งไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกับจำเลยทั้ง สิบสาม แต่อย่างใด นอกจากนั้นคำให้การของจำเลยทั้ง สิบสาม ยังมีพิรุธข้อสงสัยและมีการต่อสู้โดยปฏิเสธลอยๆทั้งๆที่ในชั้นพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาว่าจำเลยทั้ง สิบสาม เรื่องการทำร้ายร่างกายพลทหารให้ได้รับอันตรายแก่กายจำเลยทั้ง สิบสาม ให้การรับสารภาพโดยไม่ให้รายละเอียดใดๆแต่ต่อมาหลังจากพลทหารเสียชีวิตเมื่อพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมเป็นข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายจำเลยทั้ง สิบสาม ให้การปฏิเสธลอยๆโดยไม่ให้รายละเอียด ซึ่งในทางพิจารณาคดีพยานหลักฐานของโจทก์และของจำเลยรับฟังได้ว่าจำเลยทั้ง สิบสาม ได้มีส่วนร่วมกันกระทำความผิดตามฟ้องเพียงแต่ต่างคนต่างทำแต่ระยะเวลาและสถานที่ชัดเจนที่สุดว่าพลทหารเสียชีวิตในเวลาต่อมาเกิดจากการกระทำรุนแรงของจำเลยที่หนึ่งซึ่งเป็นครูฝึกได้ใช้ไม้ทำร้ายโดยการทุบตีพลทหารจนถึงแก่ความตายในเวลาต่อมา ศาลจึงมีคำพิพากษาว่าการกระทำความผิดของจำเลยทั้ง สิบสาม มีความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายมาตรา ห้า และมาตรา สามสิบห้า วรรค สาม พิพากษาจำคุกจำเลยที่หนึ่ง ยี่สิบ ปีจำคุกจำเลยที่สอง สิบห้า ปีจำคุกจำเลยที่สามถึงสิบสาม คนละ สิบ ปี ในส่วนของพ่อแม่พลทหารที่เสียชีวิตยังติดใจคำพิพากษาเห็นว่าจำเลยที่หนึ่งได้รับโทษน้อยเกินกว่าที่กระทำควรได้รับโทษมากกว่านี้และจะได้ยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาต่อไป ในส่วนคดีแพ่งหลังคัดคำพิพากษาได้แล้วจะยื่นฟ้องกองทัพบกเป็นจำเลยเพื่อเรียกค่าสินไหมทดแทนให้กับพ่อแม่ของน้องตามกฎหมายต่อไป